องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาพัฒนาแพขนานยนต์เพิ่มแพ เพิ่มท่าเรือและเทคโนโลยีเพื่อให้การบริการคนสงขลาให้เดินทางสะดวก รวดเร็ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาโดยนายไพเจน มากสุวรรณได้พัฒนาแพขนานยนต์ให้มีความสะดวกในการเดินทางคนสงขลาโดยเฉพาะเวลาเร่งด่วนให้เดินทางได้รวดเร็วด้วยเพิ่มจำนวนแพ1ลำเพิ่มท่าเรือ1ท่าและพัฒนาเทคโนโลยีให้การบริการมีความสะดวกรวดเร็ว การเดินทางของคนสงขลาจากคาบสมุทรสทิงพระสงขลาหรือสงขลาคาบสมุทรสทิงพระการข้ามแพขนานยนต์เป็นการเดินทางที่รวดเร็วกว่าการเดินทางตามเส้นทางเกาะยอข้ามสะพานติณสูลานนท์การพัฒนาแพขนานยนต์เพื่อตอบสนองการเดินทางข้ามแพของคนสงขลาจึงมีความสำคัญนายไพเจน มากสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานายกอบจังหวัดสงขลากล่าวว่าอบจังหวัดสงขลาเห็นความสำคัญของการเดินทางของพี่น้องสงขลาในการข้ามแพขนานยนต์ซึ่งจะย่นระยะทางได้หลายสิบกิโลเมตรจึงได้อำนวยความสะดวกในการเดินทางโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนช่วงเช้าหรือเย็นมีความ คล่องตัวโดดยาวการเพิ่มแพขนานยนต์ 1ลำและขยายท่าเรือเพิ่มอีก1ท่าจาก3เป็น 4ท่าเรือเพื่อไม่ให้แพต้องรอคิว
แพขนานยนต์ มาจังหวัดสงขลา ถ้าจะข้ามฝั่งจากเขตเมืองไป
แพขนานยนต์เชื่อมเมืองสงขลากันสิงห์นครเปิดให้บริการตั้งแต่ตี
อีกอำเภอหนึ่งก็ต้อง
5ถึง 4 ทุ่มหากเป็นช่วงเทศกาลก็จะขยายเวลาเป็น 24.00 น.ติดตามข่าวรายละเอียดเว็บไซต์สื่อออนไลน์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้
นั่งแพขนานยนต์ นี่ฮะ
นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาทุกวันยกเว้นกรณีพิเศษเราอาจจะขยายเวลาอย่างเทศกาลปีใหม่และเทศกาลอะไรเราจะขยายไปจนถึงเที่ยงคืนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารที่เดินทางไปมาระหว่าง เทศบาลนครสงขลากับ พื้นที่คาบสมุทรนะครับบางคนก็ไม่อยากจะมาทำงานที่ในเมืองไม่อยากจะอ้อมไปทางเกาะยอมันไกลก็มาข้ามแพขนานยนต์ที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับทุกๆเช้านะครับเราจะให้บริการแพในประมาณ4ลำนะครับผู้โดยสารเยอะมากนะครับทั้งนักเรียนนักศึกษาคนทำงานนะครับที่ข้ามที่ฝั่ง คาบสมุทรสทิงพระก็จะใช้บริการแพขนานยนต์แห่งนี้วันหนึ่งทั้งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 คันนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5,000 คันนะครับเยอะเยอะมาก เราเก็บค่าโดยสารถูกมากอย่างรถยนต์ที่เห็นเนี่ยทุกชนิด20 บาทไม่เก็บผู้โดยสารแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็3 บาทรถพ่วงข้างนี่10 บาท น้ำมันแพงไงเราไม่เคยขึ้นราคาเลยเป็นการให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ก็
ช่วงที่มาเป็นนายกเราได้พัฒนาอะไรบ้างวะ
ก็เนี่ยผม มาเพิ่มมาสร้างแพลำใหม่มาหนึ่งลำคือลำเนี่ยสงขลาเฟอร์รี่นะครับสงขลาเฟอร์รี่นี่เราจะมีห้องน้ำห้องสุขานี่ไว้บริการผู้โดยสารแล้วก็มีที่พักนะครับมีสองชั้นชั้นล่างนี่หลบแดดหลบฝนได้ชั้นบนนี่ขึ้นมานั่งชมวิวได้
อืม
นะครับแล้วก็มีห้องพักผู้โดยสารเล็กๆปรับอากาศนั่งได้ประมาณ10 กว่าคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าเป็นรถยนต์ ถ้าบรรทุกได้รถยนต์อย่างเดียวรถปิกอัพได้ประมาณ30 กว่าคันถ้ารถปิกอัพด้วยรถตู้ด้วยรถ10 ล้อด้วยรถ6 ล้อด้วยก็ประมาณ20 กว่าคันนะครับ บาง ช่วงเวลาเร่งด่วนนี่ เราจะให้บริการบางทีก็เฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เลยหนึ่งลำเลยนะครับเฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลยเพราะมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งก็หลายพันคันนะครับ
อ๋อ เยอะมาก
เยอะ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 มากส่วนมากที่เนี่ยนักเรียนนักศึกษาคน
อืม
วัยทำงานที่ภาคประจำผู้ใช้แรงงาน ก็ถือว่าเป็นบริการสาธารณะเราไม่ได้หวังกำไรนะครับตอนนี้ขาดทุน
อืม
<laughs> ขา
<laughs>
ดทุนถ้าเป็นเอกชนนะไม่สามารถที่จะยืนหยัดในราคาแบบนี้ได้
อืม
นี่ถ้าเราเก็บผู้โดยสารแค่คนละบาทวันหนึ่งก็ได้ประมาณ10,000 บาท
อืม
เฉพาะ คนละบาทเพราะรถผ่านไปมาเนี่ย4,000-5,000 คันทุกวันคิดดู รถหนึ่งคันอย่างน้อยหนึ่งคน
อืม
แต่บางคันมากกว่าหนึ่งคนนี่กำลังไปเลยมอเตอร์ไซค์เยอะมากดูทางด้านนี้นะครับมอเตอร์ไซค์เยอะเยอะมาก อันนี้เอาอบจ.สิงห์นะครับ เนี่ยเราจะให้บริการแล้วเรามีท่าแพ ฝั่งละสองท่ามาสร้างใหม่ท่าปีที่แล้วช่วงที่ผมมา
อ๋อ
ช่วงที่ผมมาก็คือสร้างต่อแพลำใหม่ลำหนึ่งแล้วก็สร้างท่าเทียบแพ อีกหนึ่งท่าเพื่ออำนวยความสะดวก สามารถที่จะเข้าพร้อมกันออกพร้อมกันสองท่าได้เลยเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ
อ๋อ
เนี่ยต้องระมัดระวังเรือต่างๆแล้วก็ต้องสิ่งที่ต้องระมัดระวังอันหนึ่ง
บางคนพยายามที่จะเสนอให้สร้างสะพานข้ามไปฝั่งโน้น
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของชาวบ้านเนี่ยนะ
อืม
ก็ดีผมก็ไม่ได้ขัดข้องเพราะผมก็บอกเราไม่ได้กำไรเลยเราถ้าเป็นเอกชนนี่ขึ้นราคามาตั้งนานแล้วแม้นก็ขาดทุนอยู่ไม่ได้
ฮะ เออเออเออ
เพราะเราที่ว่าเราให้บริการสาธารณะคือไอ้เงินทุกบาทไม่ว่าค่าน้ำมันแพค่าซ่อมบำรุงพนักงานเนี่ยก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชน
อืมอืมอ่า
งั้นเราก็ไม่อยากจะให้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากการขึ้นค่าบริการค่าโดยสารเราก็เลยยืนราคารถเนี่ยทุกชนิดตรงเนี้ย20 บาท เขาไม่วิ่ง เขาก็ไม่วิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกอย่างตาม ระเบียบของกรมเจ้าท่าที่จะให้บริการ
สี่ลำนี่มีเพียงพอไหมบริการ
ก็ที่จริงก็อาจจะเข้าคิวช้าอีกหน่อยที่จริงถ้ามากกว่านี้ตอนนี้เราไปซ่อมเราส่งซ่อมอยู่2 ลำ ส่งซ่อมไปซ่อมที่สมุทรปราการ
วิ่งได้สองลำ
ซ่อมที่สมุทรปราการแต่นี้ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วเราสี่ลำนะถ้าได้สัก5 ลำนี่รวดเร็วกว่านี้5 ลำแต่มันเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน ก็คือช่วงนั้นตั้งแต่7 โมงเช้าจนถึง8 โมง8 โมงครึ่ง
อืม
เพราะคนไปทำงาน
อืม
ตั้งแต่เริ่มแล้ว6 โมงครึ่งประมาณนี้คนไปทำงาน6 โมงครึ่งถึง8 โมงครึ่งรัฐบาล4 โมงครึ่ง4 โมงจนถึง6 โมงเย็น6 โมงครึ่งอันนี้เป็นชั่วโมงเร่งด่วน ช่วง รถยนต์แค่5-6 คันเองแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ ผมว่ามีสงขลาแห่งเดียวตอนนี้ที่รถที่แบบนี้เยอะนะ
อ่าอ่า
ที่อื่นมีแต่อาจจะน้อยกว่านี้
เรื่องความปลอดภัยเรา ดูแลไหนไหม
แล้วไม่เราก็มีชูชีพมันจริงๆกันแน่ๆที่อันนี้ก็มีเรือยางด้วยแล้วมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกขึ้นลง
ก็ไม่เคยมีปัญหา
ไม่มีปัญหา อาจจะมีบ้างเวลากระแสน้ำมันแรงแล้วแต่นั้นอาจจะมีบ้างแต่ก็นานๆครั้ง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่กำลังออกเนี่ยมอไซค์ จะครึ่งลำเลยเกินครึ่งลำ
มอเตอร์ไซค์เยอะกว่าเยอะ
เยอะเยอะมาก ต้องศึกษาจุดขึ้นลงฝั่ง นครสงขลาจุดขึ้นลงฝั่งสิงหนครแล้วทีนี้ก็จะมาศึกษาว่าจะเอารูปแบบไหนอีกว่าเป็นสะพานหรือเป็นอุโมงค์ต้องศึกษาทางเลือกก่อน
อืมอืม
พอตรงพอศึกษาตรงนี้เสร็จปุ๊บเป็นเบื้องต้นหรือรู้จุดขึ้นลงทีนี้ก็ต้องไปศึกษารายละเอียด
อืม
ด้าน นั้นต้องไปสำรวจต้องไปออกแบบตรงนี้ก็มาประมาณการค่าก่อสร้างแล้วตรงนี้มันต้องมีต้องอะไรก็กระทบ ต้องกระทบสิ่งแวดล้อมหลายเรื่องทั้งที่อยู่อาศัยของชาวบ้านทางขึ้นลงแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆไม่ว่าด้านการใช้ที่ดินประโยชน์การใช้ที่ดิน
อืม อืม
เรื่องของในทะเลสาบตรงนี้อาจจะมีผลกระทบทางด้านอะไรเยอะเพราะอาจจะมีตอม่ออยู่กลางทะเลสาบ อาจจะกระทบเรื่อง
ก็ทำแบบสะพานภูมิพล
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่เขาจะออกแบบแบบไหนก็ได้แต่ที่จริงมันไม่ควรจะมีตอม่ออยู่ตรงนี้ให้ยาวเป็นสะพานถึง
อืม
ใช้แบบประเทศจีนสแปนนั้น1
เออเป็นเสา
กิโลเลยก็ได้
สองเสาใช่ไหม
ใช่ แบบนั้นเราต้องออกแบบต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาทำเพื่อลดกระทบผลสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด
อืม
ประมาณนั้น
ถ้าอุโมงค์นี่ก็ดีแต่ว่าต้องต้นทุนก็จะสูงมากนะ
ก็อุโมงค์นี่ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่อาจจะสั้นกว่าสะพานก็ได้
หมายถึงว่าต้นทุนอะนะ ค่าก่อสร้างจะแพงกว่า
ไม่ผมไม่แน่ใจว่าสร้างสะพานกับสร้างอุโมงค์อันไหนจะแพงกว่าผมว่าน่าจะพอๆกันแหละเพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการทำอุโมงค์มันก็ไม่ได้ยาก
อืม
ประเทศจีนเขาก็นั่นส่วนมากพวกทางจีนเนี่ยเขาจะชำนาญการทำอุโมงค์
อืม
รวดเร็วขึ้นแต่ท่าเดียวมันต้องมาจอดแล้วคอย
อืม
ทีนี้มาพร้อมกันเลยเหมือนกับสนามบินนะก็ลงสองรันเวย์พร้อมกันเครื่องบินก็ไม่ต้องบินวนอันนี้ก็เหมือนกันมันจะมาจอดคอยแล้วต้องใช้น้ำมันเยอะเพราะบางที
อ่า อ๋อ
น้ำมันเชี่ยวขึ้นลงน้ำมันเชี่ยวต้องใช้ต้องออกต้องเร่งเครื่องเพื่อต้านกระแสน้ำไม่งั้นก็โน่นน้ำจะพาไปออกปากอ่าวไทยก่อนหรือไม่ก็ไปโน่นเกาะยอ
อืม เด้อ อืม
งั้นมันต้องใช้นั่นเยอะ นะครับต้องเปลืองน้ำมันนี่มาปุ๊บก็เข้าได้ทันที จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เยอะ เนี่ยรถยนต์เขาตัดมาทางด้านนี้แล้วไอ้นี่ปล่อยให้มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ย
อ๋อ อ๋อมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอันนี้มอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ไม่เขาให้รถยนต์ลงส่วนหนึ่งนะนิดเดียว แล้วก็ตัดให้มอเตอร์ไซค์เพราะมอเตอร์ไซค์มันรอคิวยาว
อ๋อ
พอสร้างสะพานสารสินเสร็จก็เอาจากภูเก็ตน่ะมาที่สงขลาเลยเมื่อ 2513 ตอนนั้นยังเป็นของกรมทางหลวงแผ่นดิน เสร็จแล้วเมื่อกรมทางหลวงก็ถ่ายโอนมาให้ทางรสพ พอรสพจบก็ถ่ายโอนมาให้อบจ. นั้นก็ มาให้อบจ.ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วที่อบจ.มาดูแลอยู่ ก็ถือว่าเขาให้ท้องถิ่นดูแลมันก็เป็นการกระจายอำนาจการถ่ายโอนภารกิจไม่ท้องถิ่นดูแล